The safe zone is collapsing.
มัดรวมกันเข้ามาเลย <laughs> เขาเล่นลูกซองเหรอ
แต่รู้ในกล่อง ลูกซองอะไรพี่ เป็นอะ
นี่ไง HS ไง0405
อ้าวหมดตีแล้วเหรอ
อ้าว
ดูยังน็อกอยู่พี่ไม่รู้ไม่มั่นใจ
ยังพี่ยัง
เหลืออีกตัวนะพี่
Your teammate has scanned your dog tag.
ทำไมเป็นทรงปืนเป็น HS ไอ้นี่เลย
Wait for the revived flight.
นี่ไง HS 0405เนี่ย
พอมาแล้วพี่
อ๋อกดจากไอ้นี่มา
ออกมาแล้วแต่พี่
โดดลงแล้ว
กด
โดดลงมา
พี่ไฮ
กดจากไอ้นั้นปะ
กดจากอะไร
ลอยฟ้าปะ ไอ้อยู่บนหลังคา
เฮ้ยข้างบนหลังคาพี่
บนหลังคาพี่
โอ้โห
ไฮ
คนละตี้กัน
คนละตี้เลย
ออกก็ดีกว่าไฮ นั่นน่ะ
ไม่ใช่ตรงนี้ตายไป3แล้วนะพี่
ไม่รู้มันมีบอทตัวนึงหรือเปล่า
ก็เองจะ ไปเอาอยู่บนหลังคานั่นก็ยิงบนหลังคาเพื่อนเขาก็ลงเหมือนกันนั่นน่ะ
ไม่ใช่บอทอัน
เฮ้ยโดดลงไปหาพี่ไฮแล้วนะ
พี่รออยู่
ผมหาของข้างบนให้ เฮ้ยอย่างเอาเลยอ่ะ อย่างเอาเลยอ่ะ เป็นคนพิฆาตป่ะน่ะ
มาเก็บเพื่อนไปเขามาเก็บเพื่อนไป
พ่อเปิดสิพ่อนี่ เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งเดี๋ยวโหตาย
โอ้ยสาหัสแล้วสาหัสแล้ว
Delivered.
ไปไม่ทันเหรอพี่แป๊บนึง
พี่ก๊อฟ 2ตัวพี่อ๋อมาอีกตี้หนึ่ง2ตี้
เนี่ยทำไมปืนมันบั๊กเป็นอันเนี้ย
มาชุบผมหน่อย
ตอนนี้ก็เรื่องของกำลังไปพี่แป๊บนึง
ผมหน่อยพี่ก๊อฟ
อีกตัวหนึงอยู่ข้างหลังบ้าน
ตี
หมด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 
สวยสวย โอ้ เขาไปเอาลูกซองมาจากไหนอะ
เออทำไม HS มันเป็นทรงนั้นอ่ะ
อาแหกเลย <laughs> ไม่ HS อีกอันหนึ่งเนี่ย0405ไอ้ที่มันไอ้นั่นอ่ะมันเป็นไอ้นี่
นี่พี่ถืออยู่ HS 0405 เนี่ย
The safe zone is collapsing. Skill chip ready for upgrade.
ไปขึ้นห้องไปพี่ไปดิ
มีฮอที่อีโคนะแล้วก็ฮาร์เบอร์นะ ฮาร์เบอร์นั่นเขาน่าจะบินมาเอาเพื่อนหรือเปล่า
ผมคือเขา ผมใส่พี่ใส่ตรง
มาแล้วนะพี่
แตกแล้วตี ยืนกลางเลย
Airdrop.
หลุดปะนะ ผ่านอยู่
ล่วงตรง ครับ
โอ้ยอยู่นี่รถมาแล้วรถมาแล้วพี่รถมาหาผมแล้วพี่ รถมาหาผมแล้วรถมาหาผมแล้วสวยงามพระรามเก้า
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
สวยงามพระรามเก้า
ล่วงไปหนึ่งแล้ว
พี่ก๊อฟรับเกมรับแรงกระแทกพี่
Cluster strike.
ล่วงหนึ่ง
อยู่หลังหิน แต่ตายแล้ว
มีในตึกนี้ตัวหนึ่งด้วยระวัง ข้างอยู่ข้างๆเรียบร้อย
เรียบร้อยล่วง
วิ่งออกแล้ว
อ๋อไอตัวที่ตายข้างบนพี่
วิ่งอยู่นี่แล้ว
เห็นแล้ว
Airdrop has been delivered.
เล็ง เล็งแล้วยิง
อยู่ไหนพี่สโนตามดิ ร้อยยังน็อกอยู่ เขาวิ่งล่อให้เพื่อนเขาบอกมอสมาเฝ้าตรงกล่องเขาหน่อย ที่ยิงแล้วนั่นมันไม่ลดอ่ะ ลูกกระสุนมันไม่ลดเห็นว่ามันมีอยู่ไอตัวที่ยิงในเตาอ่ะจำได้ป่ะในเมืองเตาเขายิง3-4 นัดติดเลยรถมา
รถมารถมา
รถเข้าพี่
บินขึ้นบินขึ้นบินขึ้นบินไล่เลยพี่เดี๋ยว RPG ไล่
Airdrop has been delivered.
เปล่าพี่ไม่ได้ฟัง
ระวัง
หมด
โอ้โห
นี่
จบแล้ว
มาไววะ
ที่เขาบอก
พี่หมด หมดเลยหมด
เอาไว้
หลายตัวไง
เกลี้ยงเลย
หลายตัวนี่เขายังเปิดไมค์อออยู่เลย
วางฮิวครับวางฮิว
นี่ไงบอง
ไม่แล้วมาไวเขาไม่ได้ดูหรือว่าฮอเราจอดอยู่แถวนี้พี่
ไม่รู้
พี่ได้ยินเสียงแถวนี้
ค้าง
นี่อยู่ในเมือง
ได้แล้วได้แล้ว
สองตัว
พี่ก๊อฟอยู่นี่พี่น่าจะฮะ ไหน
น่ะคน
ซากุระมี3จุดเลยนะพี่ตรงอัปเกรดอะ
นี่ไงนี่ไง
Cluster strike incoming.
เรียบร้อยไปหนึ่งดอกพี่จี๊บ
Target locked.
โดนแอร์สไนพี่ก๊อฟ
สเกลหา นี่ไง
ซากุระมี 2จุดพี่
นู่นเลยพี่ข้างหลังนู่น
หนูมีหมอวิ่งไล่แทง
อยู่ในบ้านวิ่งออกแล้ว วิ่งไปเก็บเพื่อน
สโนพี่สโนสโน
ป้อม
ป้อม โนมานี่ละ
อ๋อจะเก็บเพื่อนได้หมดแล้วก็ได้พี่
ทำอะไร
ใครจะไปรู้
<laughs> ทำอะไร หมดแล้วแตกไปแล้ว อ๋
敵車両はもう長くは持ちません。
อมีฮอมาอีก โดด3 คน
โอ้ยกำลังวิ่งไป
อ้าว
エアドロップが接近中です。
Drop. Cluster strike incoming. Target locked.
ล้มอีกหนึ่ง ไปเข้า
Airdrop.
ระวังแถบนะพี่
ยิงบ้องสกัดไว้ก็ได้
เดี๋ยว เล่นนาน
The safe zone is collapsing.
มีตัวคานไปนะ คานไปไหนแล้ววะ
เขาชุบกันได้แล้วเปล่าพี่
ไม่อยู่นี่
ของ เค เคแดง ข้างในอ่ะ
ระวังบ้อง
บ้องผมข้างในเป็นบอท
มีล็อกคอ
エアドロップが接近中です。
ก็มีนะพี่ล็อกคออ่ะ
มีรถมา
ไม่มีการ์ดบ้องเลยวะ
มีรถมาเก็บ
敵と交戦中です。
เรียบร้อยชิโร่
อ้าว
ถามไปเลย
ขับรถ ขับรถดีนัก
เอาดีนัก
<laughs>
มีฮอมาอีกฮออยู่ข้างหลังนะ
ไหน เฮ้ยยังไม่มาหรอพี่ นี่โหลดอยู่ตรงไหนอะมีโหลดอยู่ใช่ไหมพี่
ตายเลย
ตรงนี้
ตรงลานเจ็ตไฟไหม้นะ
แย่สไตล์อยู่
エアドロップが接近中です。
แอร์ดรอปประคอยได้เรื่อยเลย
โหลดมาพี่โหลดมาสอยสอยสอย
อ๋อพี่เปลี่ยนบ้องมาแล้ววะ พอเขาโยนฮอทิ้งแถวนี้นะ
แล้วพี่มีการ์ดมันปะ
อ๋อไปเก็บเลยไปเก็บเลยการ์ดพี่มีครบก่อนหน้านั้นแล้ว
พี่มีการ์ดไหม
Airdrop has been delivered.
แต่ตัวเขาอะ
ครับพี่
ในกล่องเขาการ์ดอะ
この場所を防衛中です。
ต้องดูในการ์ดเขาในกล่อง
โอเคโอเค
อยู่ในวงอะ
เขาวางติด
มันอยู่ข้างในเหรอ
ข้างบนพี่อยู่ข้างบน
เขา วางติดไว้เฉย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เออผมผลักนะมอส
อ้าวพี่วางวงพยาบาลดิ
เฮ้ยที่ผลักไม่โดน
ผมจะแตก
ลงมาแล้ว
ผลักโดนไหม
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
ตายแล้ว
ตายร่วงแล้ว
ออกประตูนู้นแล้ว ขับรถเหรอ
ไม่เขาอยู่ตรงป้อมนั่นน่ะ
ผม เฮ้ยทำไม
敵発見です。
โอ้
ระวังบ้องข้างบน
Cluster strike incoming. Target locked.
โอ้ยชิบหายโดนบ้องกันตอนไหนวะเนี่ย
บ้องอยู่ข้างบน
เอ้าผมคิดว่าแอร์ไต
ลงมาดิ
บ้องอยู่นี่บ้องอยู่นี่
The safe zone is collapsing.
ลงมาดิ
เอาเดี๋ยวเขาออกมาพี่เดี๋ยวเขาออกมา
ไม่ลง
เขาออกมาออกมาแล้วนั่นน่ะสวยงามพระรามแปดพี่ อ๋อเขาอยู่ข้างบนนะ
ตัวบ้อง
โอ้บ้องข้างบนด้วย
บนอยู่ข้างบน เขาแอบสไตล์ระวังด้วย แอบสไตล์จากไหนวะ
เอาไตใส่ตวง วงกำลังบีบ
วิ่งอยู่ข้างบนวิ่งอยู่บนข้างบน
ใช่
วิ่งอยู่บนหัวผมเนี่ย
เขาก็โดดออกมา โดดอ่ะ
น่าจะตายวงพี่
ไม่โดดก็ตายวงใช่ไหม
เขายังยิงอยู่เลยเขายังยิงยัดอยู่เลย
วาย
ที่บ้องเขามีนี่แน่เลยมีการ์ด
ยิงไม่หยุดเลย มาแล้วลงมาแล้ว
โดดมาแล้วโดดมาแล้วพี่
ลงสักที ลงสักที